ที่อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบแก่ประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำถุงยังชีพพระราชทานส่งมอบช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ประสบภัยในพื้นที่เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น
บ่ายวันนี้เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2565 หม่อมหลวงสราลี กิตติยากร กรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารของมูลนิธิและคณะเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมเป็นตัวแทนในนามมูลนิธิ เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน 310 ชุดนำมอบช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ประสบภัย 2 หมู่บ้าน ในตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปานในการนี้ค่ะนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นตัวแทนเข้ารับมอบถุงยังชีพพระราชทานต่อเบื้องหน้าพระรูปค่ะ
โดยหม่อมหลวงสรารีกิติยากรกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นประธานมอบถวายถุงยังชีพแก่พระภิกษุสงฆ์ในวัดพื้นที่ที่ประสบภัยจำนวน 15 รูปและเชิญถุงยังชีพมอบแก่ราษฎรบ้านแม่แจ่มหมู่ที่ 1 และบ้านแจ้ซ้อนหมู่ที่ 12 จำนวน 295 ครัวเรือนสร้างความปลื้มปิติยินดีแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่าและรู้สึกซาบซึ้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้